และนี่ก็คือคลาสที่จะสนุกที่สุดในโลกตบมือโลก
กินคนเดียวก็อร่อย กินกับเพื่อนก็อร่อย แต่ถ้าให้อร่อยที่สุดต้องมากินกับผมครับ
สามารถแชร์ happiness ด้วย Pocky ได้นะครับ
ไม่ว่าทุกคนอยากเป็นมากกว่าที่รัก หรือว่าอยากลองทดลองคบกันก่อนพี่ก็ชี้ไปปากคนคนนั้นของพี่ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กจินะคะ จะมาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ประจำการเวิร์กช็อปในวันนี้นะคะ อนุญาตไหม ดีมากนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเวิร์กช็อปที่สองของหนูแล้ว หนูรู้ไหมหนูจะได้เรียนอะไรกัน เต้นหรือเปล่า เต้นหรือเปล่า ไม่มี <laughs> วันนี้ค่ะหนูจะได้เรียนนะคะ อีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากๆเลยนะคะนั่นก็คือการพูดและการใช้เสียงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะจะได้ค้นหาเสน่ห์ของตัวเองนะคะศักยภาพของตัวเองนะคะ ทางด้านการพูดและการใช้เสียง เพราะว่ามันเป็น skill ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเป็นศิลปิน นักแสดง นักร้อง หรือแม้กระทั่งนักพากย์นะคะ มีใครใฝ่ฝันอยากเป็นนักพากย์ไหมลูกจ๋ามีไหมนักพากย์มีไหมมีหรือเป็นนักพากย์นักร้อง นักร้องโอเค นักแสดงค่ะนักแสดงเอ่อทุกด้านค่ะเรื่องการใช้เสียงนะคะสำคัญมากๆนะคะแล้วก็เรื่องการพูดด้วยนะคะ มันสำคัญแม้กระทั่งบุคลิกภาพของเรานะคะ การพูดการใช้เสียงก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน วันนี้ค่ะเราจะได้เรียนนะคะกับระดับ professional oh my god oh my god professional เป็นครูนะคะที่เป็น professional นะคะทางด้านการพูดและการใช้เสียงเลยนะคะนั่นคือครูกรีนนั่นเอง แล้ววันนี้หนูจะมีเซอร์ไพรส์ในตอนท้ายด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปพบกับ vocal class นะคะของครูกรีนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเราจะมา up จังหวะความสุขสนุกขึ้นไปกับ Pocky ได้อย่างไรนะจ๊ะเชิญเลย
และนี่ก็คือคลาสที่จะสนุกที่สุดในโลกตบมือโลก ยืนล้อมเป็นวงกลมหน่อย เออ ทุกคนวอร์มเสียงกับครูกรีนหน่อย ทุกคนพูดคำนี้ลูกจุกรู จุกรู ถ้ามือครูกรีนขึ้นสูงเราก็จะจุกรูสูง ถ้าต่ำก็ต่ำ ถ้าครูกรีนขยับมือก็เปลี่ยนเสียงหนึ่งสองสามจุก โอเคปรบมือตัวเอง อ่ะครูกรีนขออยู่ด้วยหน่อยครูกรีนให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยครูครูกรีนยังไม่รู้จัก แนะนำตัวไงก็ได้ให้เรามี ยี่สิบ คนใช่ไหมครูกรีนต้องจำเราได้เป็น top หนึ่งในห้า
สวัสดีค่ะ ชื่อยาวหน่อยนะคะรตาพิโรบดาปานีบุญยทัพตาพิโรบดาปานีบุญยทัพชื่อเล่นชื่อมิจิรุค่ะความสามารถพิเศษนะคะ
อ่าฮะ
หนูสามารถตบมือข้างเดียวให้ดังได้ค่ะ ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะคะ ก็ทำปากจูเมาะได้ค่ะ
อ่า อ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เอ๊ เวียนขวามิจิรู้ไปเรื่อยๆเลย
ปอป้อนะครับปอป้อจะมีง่ายออกเสียงเหมือนคำว่า Pocky ครับผมเกิดวันที่ สิบสองเดือนสิบเอ็ด ถ้าผมเกิดเร็วกว่านี้หนึ่งวันผมเกิดวัน Pocky Day ด้วยสังเกตง่ายผมเป็นคนที่เล็บสีเด่นที่สุดในนี้นะวันนี้ขอเรียกว่าตัวได้ครับ สวัสดีครับพัชรพลบุตรเรียบนะครับ ชื่อเล่นชื่อโมโนแล้ว Pocky รสที่ผมชอบที่สุดก็คือรสนมฮอกไกโดครับ
โอเค
ชื่อนายนมัสการประคัสมบัติชื่อเล่นชื่อไลตี้ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไลตี้คืออะไรเอาจริงมันก็มาจากคำว่า light นี่แหละครับที่แปลว่าแสงสว่าง
สวัสดีค่ะพิชาราชนมรัตน์นะคะก็ชื่อว่าแพงใช่จำง่ายเลยว่าแพง
อ่าฮะโอเคปรบมือ ไปต่อครับมา
ก็สวัสดีค่ะชื่อจิดาภาทัศถานชื่อเล่นชื่อเอมค่ะก็เต้นได้ร้องได้ เต้นได้นะคะ
ส
วัสดีค่ะชื่อนิชาพลทลงชื่อเล่นชีสค่ะ
สวัสดีค่ะศรีสิรินวิชยาสุดหรือเรียกสั้นๆว่าอาร์ติสก็ได้ค่ะหรือจะ
อาร์ติสหรือจะอาร์ติสหรือจะ
อะไรก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เชิญเลยลูก
สวัสดีค่ะทัชนกเจสุรานนท์นะคะไหมไทยที่ไม่ใช่ไหมไทยใจตะวันแต่เป็นไหมไทยเองค่ะ
สวัสดีครับเจมส์บอนด์ครับทรงพลนิรันดร์เรืองของดีภาคใต้ส่งตรงจากสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี
สวัสดีครับผมนายพงษ์พัฒน์ดีสุขแต่กินไข่ดิบชื่อฮีโร่แต่บินไม่ได้ครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อมุกนะคะเชยดาเกียร์มาค่ะ Made in Japan แล้วก็จำง่ายๆค่ะผมยาวสุดในห้องนี้แล้วค่ะ ชื่อเอนิกาศรีพัฒนาสกุลชื่อเล่นชื่อพีทค่ะชอบเต้นชอบเล่นชอบรำค่ะ
ภูรินทร์จึงตระกูลครับเป็นหนุ่มหน้ามนคนอีสานครับฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อ
มาครับ
สวัสดีครับผมชื่ออาจจะเรียกจงเจ๋งไว้เจ๋งแต่ที่แน่ผมชื่อเจ๋ง
โอเค
ชื่อวินนะครับอนุชิตแสงนิดครับผมความสามารถพิเศษนะครับสามารถเต้นได้ครับแล้วก็ผมสายคุณได้นะครับよろしくお願いします
คนถัดไปบอมเบอร์
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อผู้กันนะครับผมถึงจะชื่อผู้กันแต่ก็ไม่ชอบระบายสีนะครับขอบคุณครับ
มาครับ
สวัสดีครับผม วีเจนพรุตันธนาวิไกรนะครับส่วนชื่อ วี เจ น่าจะมาจาก วี
เจ เสียงใสๆพระที่ไทยฉันถามหานะครับผม
สวัสดีค่ะเพิร์สอมนัทวณิจักรวงศ์นะคะ เตะบอลก็ได้เล่นบาสก็ดีแต่พูดไม่รู้เรื่องเพราะพูดภาษาไทยไม่เก่งค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องเดียเนอร์มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ชื่อจริงชื่อทัชกรจงสมนึกนะเจ้าอายุ สิบเจ็ด ปี มาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ชื่อเดียเนี่ยมาจากคำว่าที่รักเพราะอยากเป็นที่รักของทุกคนค่ะ
เขาบอกว่าอวัจนภาษามันมีสัดส่วนที่เราหยิบมาตัดสินกันมากที่สุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งแล้วนะ เขาบอกว่าน้ำเสียงต่อมาเนี่ยมีผลกับความทรงจำของผู้คนเลยนะจงส่งเสียงนะออกมาให้ดูเป็นนักเลงที่สุดพูดคำว่าหวัดดีหนึ่งสองสาม ขอนักเลงกว่านั้น ขอหวัดดีอีกทีให้ดูเป็นเด็กดีที่สุดให้ดูเป็นเด็กเรียน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปหนึ่งสองสาม เด็กดีกว่านั้นหนึ่งสองสาม เราจะ define คนเนี่ยก็จากพวกนี้เลยทุกคนพูดตามครูกรีนอีกทีหนึ่ง non-verbal language ครูกรีนจะแยกบุคลิกของเราเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมดเป็นสีสีสีทุกคนถือลูกบอลไว้ประมาณนี้ครูกรีนให้จินตนาการว่าลูกบอลลูกนี้เป็นลูกบอลสีแดง สีแดงเป็นตัวแทนของความอะไรลูกช่วยครูกรีนหน่อย ความรัก <laughs> ความร้อนแรงผลักลูกบอลสีแดงนี้ลงไปกลางวงนะ ขอเร็วกว่านั้นแล้วก็ดู active กว่านั้นไปหนึ่งสองสาม คราวนี้อยู่ใช้ทั้งตัวเลยอยู่ถอยหน่อยหนึ่งสองสาม ลองพูดตามครูกรีนไปเรื่อยๆนะสุดยอด เก่งมาก เก่งมากว่าไง ว่าไง ปรบมือให้ตัวเอง ดีมาก คราวนี้ครูจะขอพาไปดูขั้วสีตรงข้ามสีแดงหน่อยทุกคนขาชิดแบบนี้ถือลูกบอลไว้สองลูกผลักไปข้างหลังเบาๆแล้วพูดคำนี้จะเอาอะไรนะ จะเอาอะไรนะ จะเอาใช่ไหม จะเอา อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะส่งมาแล้วต่อไปพูดคำนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่วยหน่อยนะ เสียงต้องอ้อนกว่านั้นบางคนยังแข็งอยู่เลยช่วยหน่อยนะเอาขอแบบอ้อนเลยไปหนึ่งสองสาม ไปหาอะไรก็ได้ในห้องของตัวเองมาถือหนึ่งอย่างไปครับหนึ่งครับ ครูให้เวลาสามสิบวิในการขายของชิ้นนี้ให้ผ่านนะหนูจำหลักนี้ไว้เลยนะเขาบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราจะขายอะไรสักอย่างนึงเราต้องหาสิ่งที่เขาเรียกว่า unique point ทุกคนพูดพร้อมกันสิ unique point สำเนียงที่แซ่บที่สุด unique point unique point Unique แปลว่าอะไร แตกต่างเด่น outstanding point ก็คือจุด มันคือต้องมีจุดที่มันแตกต่างมันเหมือนกับพวกเราทุกคนอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่มีใครซ้ำใครหรอกแต่คนที่จะถูกเลือกคือคนที่รู้วิธีการขายว่าทำไมต้องเป็นเรานึกออกปะอันนั้นแหละมันคือ unique point เฟรมถืออะไรอยู่ลูก
กระเป๋า
ให้เฟรมลองขายกระเป๋าให้พวกเราอ่ะไม่ต้องมานั่งบอกคุณสมบัติอื่นเลยบอกแค่ว่าทำไมเราถึงควรซื้อกระเป๋าที่มันกันน้ำได้ มาเลยครับไป
ก็กระเป๋าใบนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่พิเศษมากๆนะครับไม่ได้ดีแค่ใส่ของอย่างเดียวยังสามารถกันน้ำกันเหงื่อของเราได้อีกนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับฝนตกใส่ของที่บรรจุอยู่ภายในนะครับแต่ก็ทำให้ของในภายในเปียกอย่างเช่นตอนที่เรามาเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็เปียกก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่ากระเป๋าอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอันนี้กันน้ำครับแล้วก็กันเหงื่อได้
ผมไม่เพื่อนนะ เยี่ยมยอด กูชอบเพื่อนอย่างหนึ่งเขาไม่ได้พูดแค่ว่ามันกันน้ำแต่เขาพูดถึงเรื่องเอกสารด้วยเขาวิเคราะห์ความต้องการมาถูกถ้าถ้าเอกสารเปียกยูก็ไม่ได้เป็นศิลปินฉะนั้นกระเป๋าใบนี้จึงไม่มีค่าเท่ากับแค่กันน้ำเฉยๆแต่เขาไปไกลกว่านั้นคือกระเป๋าใบนี้จะทำให้ยูได้เป็นศิลปิน
น้องๆตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยนะครับ เซฟคลังความรู้จากครูกรีนกันไปเต็มที่แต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 ่ยังไม่พอจ้ามา up level ความสนุกขึ้นไปอีกขั้นกันดีกว่าครับกับบททดสอบหลังเรียน
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ Vocal Class ค่ะ และนี่คือรุ่นพี่นะคะที่มาเซอร์ไพรส์พวกเรานะคะพี่มาร์คพี่เอมี่และพี่บอนนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า ให้รุ่นพี่ทักทายอนาคตรุ่นน้องของเราหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับพี่มาร์คครับ
สวัสดีนะคะพี่เอมี่ค่ะ สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะ
คุณเกณฑ์ค่ะเมื่อสักครู่ค่ะคลาสเป็นยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหน
ต้องบอกว่า energetic สุดๆ คือแค่โดนก็ไปพลังงานกระแทกทะลักทะลวงฮะ ลุ้นเลยฮะว่าจะออกมา perform ขนาดไหนอย่าให้ผิดหวัง
เอาเวิร์กช็อปไปแล้วมันต้องมีบททดสอบซะหน่อย
ถูกต้อง
นะคะอ่ะวันนี้มีบททดสอบมาให้น้องๆด้วยนะคะนั่นก็คือการท่องหมูหมากาไก่
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะแต่ว่าน้องๆทุกคนค่ะต้อง present Pocky ออกมาในแบบฉบับของตัวเอง เมื่อสักครู่มีแบบทดสอบเหล่านี้ไหมพวกกิน
เราให้เขาหา character นะฮะซึ่ง character เนี่ยตามที่เราคุยกันนะว่ามันก็จะมีหลากหลายบางคนเป็นแดงเหลืองเขียวน้ำเงินคือแต่ละคนเขาจะมีสีประจำตัวเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าน้องๆจะสามารถ apply เอา Pocky เนี่ย ทำยังไงให้พอมันมาอยู่ในมือเรา มันเข้าปากเราปุ๊บมันไม่ใช่แค่ว่าน่าสนใจแต่มันต้องจดจำ
ซึ่งน้องทั้ง ยี่สิบ คนนะคะใครทำได้ดีที่สุด สาม คนนะคะจะได้เข้าไปชิงรางวัล Popular Vote ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องๆจะ present Pocky กันออกมาแบบไหนเชิญเลยจ้า
ผมมีนี่ครับ Pocky ได้ประโยชน์จากใยอาหารจากธรรมชาติแคลอรี่น้อยกินอย่างสุขไม่ทุกเรื่องอาหารไม่ทุกเรื่องน้ำตาลเติมเลยครับ Pocky
คนแรกนะเนี่ย
คนแรกทำไม่ดี
ถ้าพร้อมแล้วโมโนค่ะ
ผมมีของอร่อยมาแนะนำนะครับ Pocky นั่นเองกินคนเดียวก็อร่อยกินกับเพื่อนก็อร่อยแต่ถ้าให้อร่อยที่สุดต้องมากินกับผมครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี อนาคต
เดี๋ยวพี่ขอเอาไปใช้บ้างนะน้อง กินอร่อยต้องกินกับพี่นะ
และคนต่อไปไหมค่ะ
เพื่อนๆอยากไปดูพวกเรา ยี่สิบ คนในวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ดไหมคะ ถ้าอยากไปดูนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีโค้ดสามารถกรอกแล้วก็โหวตให้พวกเราได้เลย อย่าลืมโหวตกันเยอะๆนะคะ
คนต่อไปแพงค่ะ
Pocky เนี่ยก็เป็นของที่ทุกคนน่าจะเคยกินด้วยเหมือนกัน ทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อกินกันนะคะ รสชาติไม่ได้หวานมาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย กินได้ทุกวันยิ่งดีค่ะทุกคน ไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
น้องวินค่ะ
โอ้ยอยากรู้จักเขาจังเลย ทำไงดีวะ งั้นก็เริ่มด้วย Pocky ดีกว่า สามารถแชร์ happiness ด้วย Pocky ได้นะครับ เราลองมาเริ่มต้นกับ Pocky ด้วยกันไหมครับ
keyword keyword รอบ keyword
เป็นรอบ keyword
แชร์ happiness
เอาอยู่
คนต่อไปบีเจค่ะ
Pocky เนี่ยมันไม่ใช่ขนมธรรมดานะทุกคน มันสามารถใช้แทนความรักได้ด้วยซื้อความรักได้สามารถซื้อเป็นช่อดอกไม้ให้แฟนก็ได้หรือถ้าใครมีแฟนหรือมีความรักนะครับสามารถแบ่ง Pocky เนี่ยกินกับแฟนในแท่งเดียวก็ได้นะกินแบบโรแมนติกมันซี Pocky เนี่ยกินได้อร่อยด้วยแล้วก็ไม่เลอะมือด้วยจ้า
จะได้นะจะได้
ตอนที่พูดตื่นเต้นมากครับจำได้ว่ามือสั่นมากครับเพราะว่ามันแบบมีเวลาแค่นิดเดียวในการเตรียมตัวจริงๆครับผม
โอเคน้องมุกค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะต้องการหาหวานใจหาเนื้อคู่หนูขอแนะนำนะคะ Pocky ค่ะรสชาติกรอบหอมอร่อยนะคะเหมาะกับการให้คนที่ชอบจริงๆค่ะหนูเชื่อว่าเขาจะรับรักแน่นอนแต่ถ้าไม่รู้จะให้ใครก็ให้หนูก็ได้นะคะ
เอาไปเลยสิบกล่อง
พูดไม่ออกเลยตอนแรกหนูตื่นเต้นมากแต่ว่าสุดท้ายพอทำออกมาก็รู้สึกโอเคปลดปล่อย
และต่อไปมิจิรุค่ะ
เคยไหมคะในวันที่คุณจะต้องเข้าสังคมใหม่ต้องไปที่ใหม่ๆดูคุณยังไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเพื่อนใหม่ดี นี่แหละค่ะ สิ่งอัศจรรย์ที่จะทำให้คุณเชื่อมโยงกับเพื่อนใหม่ได้แค่คุณไปนั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วกิน Pocky ไหมแบ่งเฮ้ย
หาเพื่อนใหม่ Sharing Happiness กับ Pocky ค่ะ
ช็อกสองต่อค่ะ หนูไม่คิดว่าเฮ้ยจะต้องมา present ทั้งที่มีเวลาน้อยขนาดนี้แล้วต้องมาแบบ present ต่อหน้า พี่ๆดาราอย่างนี้ค่ะ
และคนต่อไปไลตี้ค่ะ
พี่ๆรักสุขภาพกันไหมครับ แล้วชอบกินขนมกันไหมครับ ถ้าใช่ผมแนะนำเลยครับ Pocky ครับ เพราะว่ามีแหล่งของสารอาหารด้วยครับ เป็นไฟเบอร์ ก็ยังไงก็ฝากโหวตให้ผมด้วยนะครับ
ตอนแรกขาย Pocky
ขายตัวเองขายตัวเอง
พี่พี่มีคนไหนที่แบบชอบทำงานไปด้วยกินขนมจุบจิบไปด้วยแบบผมหรือเปล่า เวลาเราหยิบเนี่ยคือถ้าทุกคนสังเกตตรงเนี้ยมันจะเป็นบิสกิตใช่ไหมแล้วถ้ากิน ไม่เลอะมือ มันทำให้เราแบบกินไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็ง่าย แถมอันนี้ Pocky รสสตรอเบอรี่สีชมพูกินเสร็จไม่ติดฟันติดเป็นสีชมพูไม่มีใครดูออกเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินขนมตอนทำงานไงก็ต้อง Pocky ครับ พี่เอาจริงๆผมว่ายากนะ คือจะทำยังไงให้มันไม่ซ้ำกับเพื่อน
คนต่อไปอาร์ติสค่ะ
พี่ๆเคยง่วงเวลาทำงานกันไหมคะ
งอง่วงอยู่ลูก
Pocky เรานะคะมีทั้งประโยชน์แล้วก็ความสุขค่ะ ใครกินรับรองว่ามีความสุขแน่นอนค่ะ
ต้องลองซะหน่อยละ
ค่ะก็ชอบพี่ๆสามคนมากค่ะแบบว่าหล่อสวยกันมากแบบหนูก็แบบไม่ค่อยมีสติตอนพูดสักเท่าไหร่ ก็จะแบบป๊อกป๊อกกี้ค่ะป๊อกกี้
โอเค คนต่อไปน้องชีสค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการเติมน้ำตาลนะคะ หนูขอแนะนำเป็น Pocky ค่ะ หวานกำลังดีอย่าเพิ่งไปตีกันนะคะ ให้มาเติม Pocky กันก่อนค่ะ ส่วนใครที่กำลังมีความรักเนี่ยหนูว่าขอแนะนำให้เอาอันเนี้ยไปเป็นของขวัญมอบให้กันนะคะ อย่าลืมมาบอกความรู้สึกผ่าน Pocky สีชมพูนะคะ Pocky สีชมพูนะคะ
แม่บอกพี่มี่
มองสบตาเป็นคนเดียว
แทบจะกัดฟันเพราะว่าหนูตื่นเต้นมาก
น้องเจ๋งค่ะ
ครับได้เห็น Pocky ของเพื่อนๆหลายคนไปแล้วนะครับ แต่ Pocky กล่องนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษรู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ การ์ดใบนี้เนี่ยมีสิ่งที่ไม่คาดคิดครับอยู่ข้างในแล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องอยากจะได้มันแน่นอน ซึ่งผมแนะนำเลยว่าต้องซื้อนะครับ ต้องมาแลกเอา
การนั้นใส่เองเหรอเจ๋งๆเอาไปใส่เองเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวไม่มีการ์ดจริงเหรอข้างใน
มันเป็นใบ cover สีแฉก
อ๋อ น้องฮีโร่ค่ะ
ช่วงนี้นะครับ Pocky มีอะไรพิเศษรู้ไหม ใบเสร็จที่ซื้อ Pocky เอาไปลุ้นรถยนต์ทองแท่ง iPad โอ้โหลดเกินแล้วก็สามารถซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนอย่างพี่มาร์คสามารถซื้อไปฝากพี่จูเนียร์ได้นะครับ
ชอบคนนี้ชอบเขาชอบชอบชอบ
อ่ามาน้องพีชค่ะ
เหนื่อยนะคะถ้าเกิดพี่เคยประสบพบปัญหากับการเหนื่อยที่จะต้องแสดงจะต้องเต้นจะต้องร้องแล้วมันเหนื่อยไหมคะพี่ก็อยากเติมน้ำตาลหรือเติมพลังใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวหนูลองกินให้ดูมาดูกันว่าหนูจะหายเหนื่อยไหม ความหวานความตัวบิสกิตความกรอบ นี่นะคะถ้าเกิดพี่อยากกินนะคะพี่เหนื่อย กินได้เลยค่ะพี่มีพลังขึ้นแน่นอนค่ะ
ไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น
เราหรือว่าจะตีลังกาบนหน้ามันตรงนี้ด้วย
ไม่เชื่อหน่อยขอลองหนึ่งแท่ง ตีลังกาเลย
แล้วเราตีลังกาลงไป โอเคเอ็มค่ะ
เคยไหมคะเวลาที่เราเนี่ยน้ำตาลตกอยู่ดีๆวันดีๆของเราเนี่ยเราก็เผลอทำหน้าบึ้งตึงแล้วคนอื่นอาจจะมองเราไม่ดีได้เราต้องมี POCKY ไว้เติมพลังระหว่างวันนะคะกินเพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็ของอร่อยอย่าลืมแชร์กับคนอื่นด้วยนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียว
ผู้กันค่ะ
เฮ้ยขอโทษทุกคนด้วยนะพอดีมันเพลินเกิน ก็นี่นะครับผม POCKY รสชาติ Milky Matcha Milky Matcha ทุกคนได้รสชาติของมันเนี่ยรู้สึกถึงภูเขาไฟฟูจิ ความหอมของมัทฉะ ที่แบบเหมือนกวนเองรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินแล้วเนี่ย POCKY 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 สแกนตรงนี้จะได้เห็นหน้าสวยๆหล่อๆของพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
น้องเฟรมค่ะ
คิดไม่ออกบอก POCKY นะเป็นขนมที่ชาวไทยอย่างเราทุกคนรู้จักแน่นอน เพราะว่ากินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นหลานรุ่นเหลนกินมาหมดเลย รับรองความอร่อย และตอนนี้มีอีกหลายรสชาตินะครับสำหรับใครที่อยากโหวตแล้วก็อยากเห็นพวกเรานะครับ สามารถโหวตได้ทาง POCKY Idol นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปซื้อ POCKY กันเยอะๆนะครับ
น้องเดียค่ะ
วันนี้เนี่ยเดียจะมาขาย POCKY ให้ทุกคน POCKY เนี่ยไม่ธรรมดานะ ถ้าทุกคนเครียดเนี่ย ทุกคนก็สามารถหยิบ POCKY ขึ้นมากินได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนน้ำตาลทำให้เราแบบคลายเครียดถูกไหมถูก ถูก ทุกคนต้องตอบว่าถูก ถูกต้อง ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อ POCKY นะคะ จากร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยเพื่อมาโหวตให้หนูได้ในการสแกนหน้ากล่อง POCKY นะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วมันก็เลยทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรดีแล้วเมื่อกี้คือเพื่อนๆก็พูดสิ่งที่แบบหนูคิดไปหมดแล้ว
น้องเพิร์สค่ะ
Hey yo everyone, it's P O C K Y Pocky. Yeah. ตอนเด็กก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยกับคนก่อนก็คือแบบสมมติเรารู้สึกเหงาๆอยากหาเพื่อนเงี้ยก็แกะกล่องแชร์ให้เพื่อนไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้เดี๋ยวเขาก็เป็นเพื่อนเราเองไม่ว่าทุกคนอยากเป็นมากกว่าที่รักหรือว่าอยากลองทดลองคบกันก่อนพี่ก็ชี้ไปปากคนคนนั้นของพี่ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
เออบ้านมันดีนะ
บ้าน
เรียบร้อยนะหมดแล้วยี่สิบคนค่ะ พวกนี้เป็นไงภาพรวมเด็ก
ๆมันเกิดความภูมิใจน้ำตาไหลนะมันไหลออกจริงๆคือต้องบอกว่าเขาอะไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไม่ได้พูดแม้แต่ว่าแบบหลบไปเข้าห้องน้ำแม้แต่รอบเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้ทำมาก่อนเลยเมื่อกี้คือ take แรกของทุกคน take แรกแล้วก็ take เดียวด้วยแบบเยี่ยมยอดฮะภูมิใจ
โอ้โห พี่มาเป็นไงคะภาพรวมน้องๆทั้งยี่สิบ
ผมว่าน้องๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เพิ่งได้รู้จากครูเมื่อกี้ว่าเออน้องๆไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเลยก็คือ take ที่ที่เราถ่ายกันเนี่ยก็คือสดแล้วน้องๆทุกคนก็คือทำออกมาได้ดีมากก็เก่งมากๆครับ
ค่ะ พี่เอมี่ล่ะคะ
คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นตัวเองจะทำได้ไหมคือรู้สึกว่าน้องๆทุกคนอ่ะมีแบบ energy เป็นของตัวเองที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบเออจดจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเก่งมากๆเลย
ค่ะ พี่บอนนี่ล่ะคะ
คืออย่างแรกก็คือเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนมากๆในการออกมา present ป๊อกกี้เนอะแล้วก็แต่ละคนก็มีจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละคนที่ทำให้เราแบบจดจำได้ก็เก่งมากๆค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะช่วงเวลาของความตื่นเต้นนะคะพี่ๆทั้งสามคนนะคะได้คัดเลือกออกมาแล้วว่าสามคนนะคะที่จะได้เข้าชิงรางวัล Popular Vote คือใครบ้างนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆนะคะช่วยประกาศหน่อยดีกว่าค่ะว่าสามในยี่สิบคือใครค่ะ
คนแรกก่อนเลยครับ
คนแรกก่อนค่ะจากพี่มาร์คค่ะ
เป็นน้อง เจมส์บอนด์ครับคนเบอร์หนึ่ง
ขออนุญาตทราบเหตุผลจากคณะกรรมการค่ะว่าเหตุใดท่านถึงเลือกเป็นน้องเจมส์บอนด์คะ
ผมผมว่าน้องเขาพูดทุกๆอย่างได้ครอบคลุมการพูดก็ดีการใช้คำก็ดีแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเขาออกมาเป็นคนแรกแต่น้องเขาทำได้ดีมากๆครับ
โอเคปรบมือให้กับเจมส์บอนด์ค่ะ เหลืออีกสองตำแหน่งอีกสองที่เท่านั้นนะคะที่จะได้เข้าชิงรางวัล Popular Vote ของเราในวันนี้นะคะคณะกรรมการท่านต่อไปค่ะเชิญเลย
อีกคนนึงค่ะคือน้อง คือน้องมิชิรุ
น้องมิชิรุค่ะ
รู้สึกว่าน้องเขาอ่ะออกมาแล้วเหมือนพื้นที่นั้นเป็นของเขาอ่ะแล้วเขาก็สามารถแบบ light up room นี้ได้ด้วยแบบเออเขามีความเป็นธรรมชาติดึงดูดเรา
จำตัวตนได้
จำตัวตนได้ใช่
โอเคปรบมือให้กับมิชิรุค่ะ และ ที่สุดท้ายนะคะที่จะได้เข้าชิงรางวัล Popular Vote ได้แก่
ได้แก่น้องพีชค่ะ
น้องพีชค่ะ
คืออย่างแรกคือความครีเอทีฟของเขาเนาะในการแบบว่าแสดงตัวตนออกมา คือแบบพูดไม่เยอะแต่แบบว่าเก่งอะแต่ว่าเราจำได้น้อยแต่มาก
น้อยแต่มาก
ใช่ แล้วก็เขามีความมีเสน่ห์เป็นของตัวเองเก่งมาก
โอเคปรบมือให้กับน้องพีชค่ะ ทั้งสามคนนะคะก็คือผู้ที่ได้เข้าชิงรางวัล Popular Vote นะคะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับผู้เข้าชิงพร้อมแล้วส่วนผู้ตัดสินก็คือเพื่อนๆของพวกเรานั่นเองชอบผลงานของเพื่อนคนไหนก็เริ่มโหวตได้เลยครับ คะแนนแอบสูสีกันอยู่นะครับเนี่ยเออใครจะได้เป็น Popular Vote ของคลาสนี้กันนะเฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว หันมาเลยค่ะ ได้แก่น้องพีชค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ครูกรีนคะเป็นยังไงคะสมฐานะไหมรางวัล Popular Vote ในวัน
สมมงมากครับเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้เอากำลังใจไปรักษาเข่า นะครับเพราะว่า
ช้ำ
มีการแบบแต่เขาตีโจทย์แตกว่าด้วยเรื่องของคอนเซปต์อย่างเงี้ยคือเราให้คิดว่าถ้ากินแล้วเนี่ยจะได้อะไรอันนี้ของเขาชัดเจนมากๆเลยคือกินสิแล้วจะหายเหนื่อย เออคือคอนเซปต์เขาชัดมากแล้วก็แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่น้องทั้งสามคนแต่ว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ได้เยี่ยมยอดมากแบบ สุดยอดครับ
และยินดีกับน้องพีชอีกครั้งนะคะกับรางวัล Popular Vote
เย้
น้องชอบพี่เอมี่ค่ะ
มันมากกว่าคำว่าที่รักที่ฉันยกให้เธอนะที่รัก
ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะที่ชนะใจนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ชนะใจพี่ๆด้วยนะคะ
ก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากแล้วก็หลายๆคนมีเสน่ห์ในตัวเองครับเสน่ห์เตะตาตั้งแต่ยังไม่พูดเลยครับ มาร์กไงครับมาร์กไงครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับอยากให้น้องๆมีความสุขในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนก็หวังว่าทุกๆคนจะทำออกมาได้ดีที่สุดครับ
แอบนึกถึงตัวเองที่ เคยแบบชอบประกวดกิจกรรมอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าน้องๆอ่ะมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีความสุขเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วแน่นอนว่าก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดที่ตัวเองทำได้แล้วด้วยเนี่ยยังไงน้องๆก็จะไม่เสียใจแน่นอนไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
ก็คือวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเจอน้องๆทั้ง ยี่สิบ คนใช่ไหมคะก็คือน้องๆเก่งมากแต่ละคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองแค่ สี่สิบห้า วินาทีนะนะหนูจะทำได้ขนาดน้องๆไหมก็คือประทับใจมากๆค่ะเชื่อว่าน้องๆจะเต็มที่กับ final นะคะที่กำลังจะมาถึงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะทำได้แน่นอนสู้ๆเก่งมาก
ไปให้กำลังใจน้อง ๆ ทั้ง ยี่สิบ คนได้นะคะ ที่ Final Stage นะคะ ของ GMMTV POCKY Idol นะคะ จัดขึ้นวันไหนคะพี่มาร์คค่ะ
ครับผมวัน Final Stage นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็นอกจากจะได้เจอน้อง ๆ ทั้ง ยี่สิบ คนก็ได้เจอพวกเราทั้ง สาม คนรวมไปถึงศิลปินคนอื่น ๆ ของ GMMTV ด้วยครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากเข้าไปรับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้อง ๆ ทั้ง ยี่สิบ คนนะคะ สามารถสะสมคะแนน Pocky Point นะคะ จากกล่อง Pocky จำนวน ห้าสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็นำสิทธิ์เข้าไปแลกรับเข้าชมงานได้ค่ะ
เปิดให้แลกคะแนนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ มีที่นั่งจำนวนจำกัดนะคะ รีบไปสะสมคะแนนแล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
นอกจาก Pocky จะใช้โหวตผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบแล้ว ยังสามารถลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทอีกด้วย
ยังไงก็ฝากติดตามน้อง ๆ ทั้ง ยี่สิบ คนนะคะ จนถึงวัน final ของเราเลยนะคะ กับ GMMTV POCKY IDOL นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ